ครับที่ผมจะได้พูดคุยกับท่านประธานกรรมการนะครับดร.มนัส โนนุชประธานมูลนิธิ Miracle of Life สวัสดีท่านครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงท่านให้เกียรติมาเป็นประธานกรรมการด้วยนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับการออกรางวัลครับ
ครับก็ เท่าที่ดูวันนี้นะครับแล้วก็ที่ได้มีส่วนร่วมในวันนี้ก็ต้อง เรียนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีการตรวจอุปกรณ์นะครับอย่าง โปร่งใสแล้วก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนสบายใจว่า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรามีการตรวจสอบอุปกรณ์อย่างดีเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
ให้เห็นเลยเป็นประจักษ์อย่างการถ่ายทอดสดอย่างนี้ก็เป็นต้นนะครับให้รู้ว่าการออกสลากนั้นเรามีการที่ออกอย่างถูกต้องแล้วก็เพื่อให้พี่น้องสบายใจครับ
ครับได้เห็นทุกขั้นตอนจริงๆวันนี้กราบขอบพระคุณท่านประธานกรรมการด้วยเป็นอย่างสูงขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็หมดเวลาในการถ่ายทอดสดการออกรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วและตอนนี้ผมและก็ท่านประธานกรรมการขออนุญาตลาคุณผู้ชมเลยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณอีกครั้งครับท่าน